สนุกกันต่อเลยจ้า แม่ อยู่มาทั่วประเทศแล้วยังไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่าก็อยู่บางโพ ฉันชอบบางโพ สาวบางโพมันก็จริงๆนะสาวบางโพมันก็จริงๆ สาวบางโพมันก็จริงๆนะสาวบางโพมันก็จริงๆโอ้โห โอ้โหคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสะดุดมันบิดมันหลุดไม่เหมือนบางโพ อยู่บางเสือแล้วก็มือไม้อ่อนอยู่บางซอนสาทรไม่โกอยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพเลยไม่หลุดบางโพเลยไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาเพื่อนรักกันหมดอยู่บางมดเพื่อนไปกันใหญ่อยู่บางรังก็ไม่มีรักใครอยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพลีก็เถียงกับแม่อยู่บางกรวยก็เรียกคนแก่ถ้าจะแย่ก็ต้องกลับบางโพ โอ้โห โอ้โหคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดแต่ที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปโรงงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานที่บ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วไปสาวบางโพโอ้โหโอ้โห มันโก้จริงๆ ขอเสียงสว่างแดนดินหน่อยจ้า คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดแต่ที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปโรงงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานที่บ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วไปสาวบางโพโอ้โหโอ้โหมันโก้จริงๆโอ้โห โอ้โหคิดถึงบางโพอยู่บางบอนก็จะกลับบางโพอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซักก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้โห โอ้โห คิดถึงบางโพ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือรอยยิ้มและก็ทุกๆกำลังแรงใจนะคะสวัสดีค่ะแอนอรดีจ้า
ข่อยงง
งงหยัง
งงแดนเซอร์ใส่คือใส่จำหำคักแท้
เอาชุดมันมาจังสัน
บ่
เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้หมดเด้
บ่ อันบัดอีสองอีหย่อนคือปักกีบใส่หัวเต้นคือบ่ยิ่งแต่
เอา ก็ยังว่านักแสดงเนาะเออ
บ่ ที่จริงคือใช่แท้
ใช่แท้
แมนแมนเตะบอลครับ
มีเมียได้เลยนะเออ
บ่ อุ้ย
เจ้าเด้
มีคือกันครับ
โอ้เนี่ย เห็นบอ ขนาดจังสี่เจ้าก็ยังมี
โอ้แต่เจ้ายังมีผัวเด้
เอาคอยมีผัวมันก็บ่แปลกเด้ล่ะ
เอาคอยมีเมียกับมาแปลกด้วยกันเด้
เออนั่นละคอยถึงบอกว่านักแสดงเด้
โอเค อ๋อ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องสว่างแดนดินพี่น้องสกลนครพี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังใจได้มือนี้กับงานบวงสรวง
ค่ะ
องค์ปู่ พญานาคแมนบอ
ค่ะ แมน
เจ้าหูจักบอซื้องานบนซื้ออีหยังนี่
บ่ฮู้จัก
บอคอยกับ
แต่ทางเข้างานข่อยก็ยังบ่เข้าบ่เข้าบ่พอ
เอา นะคะพี่น้องมาร่วมบุญและกับมือนี้มามวลกับหมอลำใจเกินร้อยปีที่แปดค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางด้านเจ้าภาพแล้วก็ทางด้านผู้จัดงานคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาสกับแอนอรดีมา
ค่ะ
อยู่บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยด้วย อะไรก่อนค่ะ
โอ้ยอย่าว่าให้หอมเถอะ มื้อนี้ผมหอมตั้งแต่เที่ยงจนมาหอดหกโมงเลย
บ่เห็นว่าซั่นทางผุนว่า
ฮะ
ทางผุนว่าบ่เห็น
โอ้ยอย่าว่าจ้างหอมเถอะ
เอาจังซี่ซะ
เอายุค่ะเงินน่ะ เอา
ก็บ่มีแบ่งหาร้อยเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าดขันอยากเห็นหอมกันไปนั่นเอ้ยเจ้าไปอยู่ใต้เตียงข่อยบ่ ครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นงานบวงสรวงถือว่าเป็นงานบุญงานมหากุศลนะครับพี่น้องมาซื้อบัตรผ่านประตูนี้เอิ้นได้ว่าทำบุญไปแล้วนะครับแต่ว่าบัดนี้หมอลำใจเกินร้อยสิตั้งต้นผาป่าอีกรอบหนึ่งเพื่อให้พี่น้องต่อยอดตามกำลังศรัทธาตามสะดวกของพี่น้องนะครับผู้ใดมีหน่อยท่านตามหน่อยมีหลายท่านตามหลายไผบ่มีกระยกมืออนุโมทนาสาธุเอาบุญน้ำกันกับทางวัดทุกบาททุกสตางค์บ่มีการหักค่าใส่จ่ายให้พระเอกของเฮาลงไปเป็นสะพานบุญ
ค่ะ จ้า ค่ะ ปาด
ให้พี่น้องทำบุญ
พี่น้องอย่าลืมใส่บาตรนำกันแต่ว่าอย่าจกเด้อจ้า
โจ๊กหยัง
ฮะ
โจ๊กพระเอกกันสิ
แมนอย่าจก
มิแต่พระเอกเขาเลยที่โจ๊กเขา
นี่
เอาเบิ้งแย่งเอาพระเอกผมแน่พี่น้องยกมือสูงสูงพยายามทำบุญนะฮะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเฮ็ดบุญกับหมอลำใจกระลอยมีแต่มวลอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
บ่มีทุกข์บ่มีโศกบ่มีโลกบ่มีไพ่เบอร์นี้มวลเริ่มตั้งแต่วินาทีเป็นต้นไปกับแอนอรดีให้พี่น้องฟังก่อนลำมวลมวลแล้วก็ทำบุญไปนำครับ
ค่ะพี่น้องรวมให้บุญตามกำลังศรัทธาในมือนี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะ
ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีหน่อยเร็ว
คนโสดกระไร เอาไปที่ขอเสียงคนที่แอบรักคนมีเจ้าของหน่อยจ้า หลายเพื่อกัน ขอบพระคุณด้วยนะคะ อยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยพระอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพระเนื้อทองถึงหมอนี่อายเป็นทองก็มากอดน้องจากสองนาที กอดดนดนน้องยานคนเห็น เพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงเมียไปแล้วน้องก็ยังหักด้วยความภักดีอยากกอดจากสองนาทีแต่กอดแค่นี้ดีใจอย่างแน่ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแห่ลอยมาของพันบางโต๊ะกันเถิดว่ามีแต่งทั้งน้องทั้งอาอยากแห่แต่น้องบอกลายังอาสามีใคร อยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหมถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจากสองนาที ขอบคุณจ้า แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแห่ลอยมาของพันบ่ต้องกันเถิดบ่ายมีแต่งถึงน้องทักอายอยากแห่แต่น้องบอกลายังอาสามีใคร อยากกอดอายจากสองนาทีได้กอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหมถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจากสองนาทีลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจากสองสามที ขอบคุณค่ะ เฝ้านอนคอยที่บางแคเก็บผ้าเก็บแพรและที่นอนมันนอนตรงมุง รักเงินเดือนจะพากลืมจากลุงไปต บักหงที่บ้านนาของ เรา ผ้าผ้าห่มที่งามพื้นเดิมกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เรา ที่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาซื้อของจนเราคนคนละมารากไม้ มีคนที่คงปังมาอยู่แล้วละถึงไม่มาเอ้าพี่คงมีคนปังมาอยู่แล้วละถึงไม่มาขอคอยท่าอยู่บางแค่หลายครั้งหรือไปขี่รถบางมาบอกคุณอยู่ไปนอนห้องไห้อยู่บ้านอยู่บางแค่บอจนเตะเครื่องเดือนให้เยี่ยมบอมาเยี่ยมบางแค่เลยพี่ข้าไม่คืนข่าวพี่ตายแค่บอยัง เมื่อไม่รักจะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจ แทบจะเป็นบ้าคลั่งหลอกกันจริงเพราะว่าเสียงคนดังหลอกกันเฮ็ดยังมาได้ยังขึ้นมา เฝ้านอนคอยที่บางแค มันช้ำช้ำช้ำดวงแดงคอยตั้งหลายสัปดาห์ที่นัดน้องจะกลับเลิกนอกทาหรือตายแล้วนะจะเงียบง่อยง่อยเหงา พี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าพี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าหรือเสาร์ทันมาเสาร์น้อยเสาร์ใหญ่หรือเสาร์ได้คือตัวเรื่อยๆตัวน้องบ่เสาร์ใดที่เต่าเลือกปลาดาบ่ได้ปลาคอเลือกปลาคอขี้กาเสียแห้งรบทางสิมือบานสิมือบานเออ เออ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  ปาเมียมาเลย ใจบ่ใจบ่
ขอเสียงคนโสดแน่แล้ว
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่าวเด้อบาปกรรมสิน้องใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หล่อสำได้น้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพัญญาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไปนามาเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจกว้างใจกว้างนักนักรอรอน้องละว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้ลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ย เป่าไปป่าเมียมา ใจบ่
บอกค่ะ
เป็นหยัง
เป็นจังเป็นนี่ย่านหยังก็พอทำย่านเมีย
เมียเจ้าเป็นแต่ย่านสิ
เป็นแต่ย่าน ย่านเขาเรียกตาใส่ ย่านดาบ่ย่าน
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจกว้างใจกว้างลักลักหล่อหล่อน้องละว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้ลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเป่าไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี มักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแต่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่และคำขอเข้าไปตายใจทำตามพี่ป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมา หลดเด้อ อาย ขอเสียงแม่ห้างสว่างนะจ๊ะ แม่ห้างซ้ำไหน ป้า มีแต่สาวๆที่มีประสบการณ์ ลุ้นจังเลยเราเออมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็มาวนหมดใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห้างน้อยก็บ่ได้ซอยนางอก็เลยอกหักสิเนาะบอกลาไปใจอุ้มตัวเองแม่ห้างอย่างเขาจึงได้แต่ลงสงสารตัวเองที่มาจะจะจะแช่อยากแต่บ่จริงบ่จริงอยากแต่ว่าน้องบ่แห้งอยากถูกคำเหงเพราะเป็นแม่ห้างอยากที่บ่จริงบ่จังบ่ได้ประมาณคือคำรำพันแม่ห้างมีแต่คอยยังได้แต่ลอยรายวัน โบนาที่อายมาจากการแม่ยังมันนับกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องแม่ห้างนั้นบ่อีเป็นของเอวเป็นอายบ่สิวกันตาน้อยที่อายมาจ้าจอยร้อยคำโอติงต่างยันอายตนแม่ห้างให้ตกทางว่างามคำและคำเอ่ยประวัติน่าเคยเคยพอเคยผ่าน คนจริงใจต้องกับเพียงไกลอีหลีหลอบอกสิหนออย่าออกพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแกเสือเมากันกันขาประสบการณ์เราก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกกันตอนวิธีกอดมอนดอกฟ้าอยากกอดอยากคุยอยากรอบอกขอไปเป็นคู่ซะแต่ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวถ้าบอกพี่มาก็เหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสูตรทิ้งกัน โอ้นาอันไม่ห่างว่านั่นกับบ้านโลมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีคนเดียวเลยดียังมีบ้างเอานานเดินทางมาพอเป็นหมอลำนรูปหล่อพันดีอองจับตั้งไปยับบนทางกับบอกแค่เลยสั่นแล้ว เองมาเอาแนว ต แม่ห้าง เถิดนา สี่สาว
ดาวยั่ว
อยู่ อยากลองอยากคนอยากรอก็ขอไปเป็นคู่สักถ้าขอกับน้องนี่นะเพราะว่าเจ้าน้องนี่ตัวคนเดียวเอามาที่ว่างมาเหี่ยวมาเด่นบักเดียวกันตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสวนพิงการอ้าวโอนาอันไปหาว่านั่นละมาโลกมาโดนเดินคนดีเป็นโสดมาอาใจความเปลี่ยวโดยดียามนี้บักเอาน้ำเดินทางมาพอเป็นหมอลำกระรูปหลอกทันเดออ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 อ คือเหตุใด
เหตุซ้ำนี่บอสู่ทั้งลางเด้อ
เออ
วันนี้สาวๆเยอะมากเลย
ข้างล่างเอว แมนบอ ไป ทันเดออจักตังเป็นกับเปิดหากับบอกแค่และสั่นแล้วให้มาเอาแนว กับแม่ห้าง เถิดนา สวดสวดในซีสาวดาวยั่วได้จ้า
ขันเงินหลายปันนี่ล่ำจากสองมือสบอ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนาวิธีถ่ายรูปอาจจะบ่ค่อยสะดวกบันไดเด้อพี่น้องเพราะว่าแสดงอยู่นะฮะให้พี่น้องจะได้รูปงามๆเช่นด้านหลังเวทียินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวอีกจังน้อยพี่น้องสิได้ฟังล่ำเลืองล่ำเป็นเลืองเป็นนิทานให้พี่น้องฟังจนจบเลืองเมื่อนี้พี่น้องจังคอยเมื่อสลับกันกับเตยอีพออีแม่เฮาผู้ตั้งใจมาฟังล่ำก็สิได้ฟังเลืองฟังนิทาน
แมนค่ะ
ผู้ใดมักเตยก็สิได้สลับกันไปนะครับเอาแบบพอดีพองามแอนอรดีฝากผลงานครับ
ค่ะ ฝากติดตามผลงานคิวงานการแสดงของอรดีแบนด์ค่ะ วงดนตรีของแอนน้ำนะคะมือนี้กับว่างมืออื่นพี่น้องไปพบพอกันได้อยู่เชียงคานนะคะหมอลำใจเกินร้อยก็ยังคงสิ ไปแสดงต่อไปอยูรอยเอ็ดบางมือมีบ่มีพี่น้องติดตามคิวงานทางด่านแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจนะคะ
ครับ
ติดตามให้กำลังแรงใจได้ค่ะ
ครับผมและสามารถติดต่องานการแสดงของแอนอรดีได้ที่เพจแอนอรดีแฟนเพจซิมีเบอร์โทรผู้จัดการอยู่มองหันนะครับหวังว่าพี่น้องสิได้รับความสุขและแอนอรดียังไม่กลับนะฮะยังสิมาพ่อพี่น้องในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ เอาหมอลำใจเกินร้อยปีที่แปดพร้อมมอบโชว์และกับสิ่งดีๆ มอบความสุขให้กับพี่น้อง เสียงปรบมือดังๆให้กับหมอลำใจเกินร้อยกันต่อเลยจ้า
หยุด